หมายถึงถ้ายังไม่ได้แชมป์เหรอถ้ายังไม่ได้แชมป์ก็คงฤดูกาลสุดท้ายแล้วมั้ง โมงแม่งไปให้จบๆน่าสงสารแต่ไอหมาตัวนั้นมันโดนไม่พักมันโดนทุกอย่างโดนทั้งลมโดนทั้งโมงเพราะซ้ำกำซัดน่าสงสารจริงๆน่าสงสารแกจริงๆเลยเจ้าหมา อย่าบอกนะว่ามีอนาเฮลัสอย่าบอกนะว่ามีอนาเฮลัสผมไม่เชื่อหรอก ผมไม่เชื่อหรอกไม่มีไม่มีไม่มีเขาปาดคิวมองเกอร์เฉยไม่มีครับ
Hello there.
หมาบอกยังอีกเหรอยังไม่หยุดอีกเหรอจะทำร้ายกันไปถึงไหน ไม่รู้เขาก็ต้องเสีย4มาเปลี่ยนขวา เอ้า โอ้แย่ว่ะเหมือนจะไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าว มา6จี้ที่ดีที่สุดในยุคเกวนพูกำลังจะกลายเป็นการ6จี้ที่ดีที่สุดในยุค วงเล็บที่ไม่ใช่ Destroyer 5จี้นิมรอด เหมือนมันเข้าตีมว่ะ6จี้
えええええええ。
<laughs> ไอหมาตัวนั้นมันกลับมาแล้ว ช่วยด้วยวิญญาณหมาหลอกหลอน ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god